เอ้ยไอ้สีแดงคราวที่แล้วแกก็แพ้นี่ยังจะมาแข่งกับฉันอีกเหรอวันนี้จะเสียรถอะไรล่ะ
โอ้คราวนี้ฉันไม่แพ้แน่นอนเพราะฉันเอารถคันใหม่มา
รถอะไรทั้งชีวิตมันก็ขี่แต่รถเข็นเนี่ยแข่งกันเนี่ยนั่งกันอยู่3 คนเนี่ย
ไอ้เบือกฉันเพิ่งถอยมาขายรถเก่าขายบ้านใหม่ขายที่ดินขายลูกตัวเองเพื่อซื้อรถคันนี้เลย
อะไรจะขนาดนั้นวะไหนเอาละแกรีบโชว์มาเลยอยากดูแล้ว
โอ้โหอยากดูนักใช่ไหมนี่มันอยู่นี่นี่โอ้โหนี่เขาเรียกว่ารถคาเว้ยรู้จักไหมซึ่งฉันสามารถควบคุมได้โดยการกดรีโมทโดยที่ฉันไม่ต้องเข้าไปอยู่ข้างในนั้นเห็นไหมพวงมาลัยมันขยับเองฮ่าไม่ใช่ผีสิงนะแต่ฉันกำลังบังคับอยู่
เฮ้ยรถทรงอะไรของแกเนี่ยฉันไม่เคยเห็นมาก่อน
เฮ้ยไอ้บ้านนอกเอ้ยรถแค่นี้ยังไม่เคยเห็นรถสี่ล้อนะไอ้เบื้อก
เอาละก็ได้เรามาเจอกัน เอาละทุกคนตอนนี้เกมได้เริ่มขึ้นแล้วเอาละเจ้าสีน้ำเงินเจ้าพร้อมไหม
พวกเราพร้อมอยู่แล้ว
จัดมาเลยแล้วฝั่งรถสีเหลืองพร้อมหรือเปล่าคนขับหายไปไหนวะเนี่ย
โอ้พร้อมครับพร้อมครับผมอยู่ตรงนี้ผมใช้รีโมทควบคุม
โอเคดีมากเอาละพวกนายทั้งสองคนเตรียมพร้อมระวังไป นี่คือศึกการแข่งขันสุดโหดโอ้ยรถสีเหลืองแม่งนำโดโอ้โหยกล้อแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ยแต่ดูฝั่งรถไถโอ้โหเพิ่งจะเริ่มเองเพิ่งจะผ่านตัวกรรมการไปเองนะครับนะโอ้โหแต่ฝั่งรถสีเหลืองถึงกับยกล้อกันเลยทีเดียวนะครับนะโอ้โหเอาแล้วใครไปแตะถึงช้างได้ก่อนคนนั้นชนะตุ้มเรียบร้อยนะครับนะโอ้โห
โอ้ลูกพี่เร็วรีบไปเร็วเราจะตามมันทันแล้วนิดเดียวโอ้โหรถมันเร็วมากโอ้โหโอ้โหโอ้โหเราไม่ทันมันแล้วแหละเราแพ้ราบคาบเลย
วันนี้ครับเป็นช่วงเดอะโปรเกอร์กับเกมแชมป์สตรีเกมตัวชอบเรียกเลยนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเล่นอัปเกรดตัวละครเด็กแว้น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 นะครับนะซึ่งยุคแรกนะครับของเด็กแว้นก็จะเป็นรถไถธรรมดาอย่างที่เราเห็นตอนแรกนะครับแล้วก็เป็นรถไถที่มีมังกรไถมังกรแทนแสบแถมพ่นไฟแล้วก็มีอาวุธได้ด้วยนะครับนะแล้วก็เวอร์ชันที่3นะครับนั่นก็คือ ไอ้นี่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กูเอามาผิดนี่นะครับก็คือเวอร์ชันที่3แต่ที่จริงมันก็คือเวอร์ชันที่2นั่นแหละแต่อันนี้มันเป็นแบบเวอร์ชัน1.2 นะครับนะนี่อันนี้เวอร์ชัน1 1.2 แล้วก็นี้ไป2เลยนะครับเวอร์ชัน2นะครับแล้วก็เวอร์ชัน3นี่นะครับกลายมาเป็นรถเลยนะครับนะที่ผมกำลังเล่นอยู่ปัจจุบันตอนนี้นะครับนะแล้วก็มีพวงมาลัยที่สามารถขับด้วยรีโมทนะครับไม่ต้องให้คนขับนะครับนะ แบบระบบไฟฟ้า พูดไปเรื่อยนะกูเนี่ย มาเอาละอันดับแรกเจอกับพวกช้างก่อนเลยนะครับมาดูกันนะครับว่ารถคันนี้จะสามารถสู้กับช้างประมาณ10 กว่าตัวได้หรือเปล่ารุยมาแล้วโอ้ยพุ่งมาเร็วมากนะครับนะ โอ้ยปล่อยมาไซตามะได้ด้วยนะครับนะ จะตื่นเต้นอะไรมึงคนปรับนะครับนะ นี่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 โอ้โหเอาแล้วเว้ยนี่นี่นี่โอ้โหสไลด์ตายตูมระเบิดนะครับไม่สามารถสู้กับช้างประมาณ10 ตัวได้นะครับนะโดนช้างลุมเหยียบ ตายนะครับนะไม่รอดเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ารถคันนี้นะครับนะมีเลือดแค่80เองเท่านั้นนะครับและอีกอย่างนะครับที่สำคัญผมไม่สามารถปรับเลือดให้มันเป็นหมื่นได้นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับสงสัยคนสร้างหมอดเกมนี้นะครับนะเขาน่าจะให้มันมีเลือดแค่80นะครับนะซึ่งนั่นหมายความว่ามันจะกลายเป็นรวมพลคนรักรถอดีนะครับนะมาแล้วโอ้ยพุ่งมาแล้วครับโอ้โหปล่อยใส่หมัดโอ้โหไซตามะพุ่งมาอย่างรวดเร็วนะครับ โอ้โหต่อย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 ช้างตายนะครับโอ้โหพวกเราแม่งเอ้ยรถชนเรานี่นี่โอ้โหโอ้โหพุ่งแรงด้วยพุ่งแรงด้วยนี่นี่นี่เอาดิเอาดิเอาดิแม่งอย่างกับรถบัมนะครับนะ แล้วต่อมาเจ้ารถเวอร์ชั่น3ของเรานะครับจะต้องมาเจอกับเวอร์ชั่น2เวอร์ชัน 1.2 แล้วก็เวอร์ชัน1นะครับนะดูซิโดนรุมไปนะครับจากทั้ง3เวอร์ชันจะเป็นยังไงลุยมาแล้วครับโอ้โหขับลุยเดียวพุ่งเลี้ยวแบบไม่แหลมองใครนะครับโอ้โหเจอบัตรไซตามะอัดหน้าไปโอ้โหถึงกับเสยกันเลยทีเดียว พวกเราลุมมัน ชนะนะครับนะมันบางมากเลยอ่ะมันบางจริงๆอ่ะแต่หมัดมันแรงนะครับนะก็คืออาวุธหน้ารถที่เป็นหมัดไซตามะนะครับนะโคตรโกงนะครับนั่นหมายความว่ามันต่อยเจ็บเหมือนไซตามะนะครับแต่เลือดมันน้อยนั่นหมายความว่ามันก็ มีข้อเสียนะครับนะคันนี้ท่านผู้ชมงั้นเรามาเล่นด่านที่กว้างดีกว่านะครับนะผมอยากทดสอบนะครับความเร็วของโซนิกกับไอหมอนี่นะครับดูซิว่าใครจะเร็วกว่ากันนะครับน้องๆมาเดาใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับนะภายใน3พี่จะพิมพ์แล้วนะพี่จะกดแล้วนะ2 1เอาละเริ่มไปแล้ว ไม่ต้องสืบนะครับไอ้นี่เพิ่งออกตัวแต่โซนิกก็คือโอ้โห มันเร็วมากอันนี้คือโอ้โหสายฟ้านะครับนะอันนี้คือความเร็วแบบโคตรจะเร็วดูดิดูดิดูดินะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวรอบเป้ากูตายอุ้ยเพิ่งจะมาถึงนะครับไอ้หมอนี่นะครับนะโอ้โหโอ้โหคนละเรื่องคนละเรื่องเอา เอานะครับตายนะครับนะ ไปฆ่าเขาเสือกแพ้เขางงไหมล่ะเอาละครับต่อมานะครับรถหลายคันนะครับกำลังจะแว้นชนไอ้ไซตามะไซตามะบอกเฮ้อชนมาเลยฉันอยากโดนชนให้มันเจ็บบ้างนะครับเราไม่มีความรู้สึกสักเขากับเขาสักทีนะครับนะเอาละมาดูกันมาแล้วตัวรถนะครับพุ่งมาอย่างความเร็วสูงนะครับนะซึ่งมีพลังของหมัดไซตามะอยู่ไซตามะอาจจะตายก็ได้นะครับคราวนี้เอาละมาแล้วโอ้โหต่อยมาแล้วไซตามะว่าไงนะครับจังหวะนี้หมัดลมไปไหมหรือยังไงโอ้โหไซตามะปล่อยหมัดลมไปนะครับไอ้พวกนี้ถึงกับยังไงไม่ปิวเว้ยเฮ้ยนะครับตูมเอาเลยเว้ยไซตามะบอกโอ้เอาหมัดของฉันมาได้ยังไงพวกนี้นะครับนี่นี่นี่ไซตามะบอกนี่นี่มึงเจอมึงเจอมึงเจอเอาละยังเหลือคันไหนอีก
เหลือผมครับพี่ผมใจเย็นนะพี่ค่อยเป็นค่อยไปผมเป็นแค่รถผีสิงโง่
โอ้ในแกบอกว่าแกเป็นรถจากทำมาจากรีโมทยังไงล่ะนะครับนะเคลื่อนไหวมาจากรีโมทต้องมีคนบังคับแกโอ้โหต่อยหมัด ลมไม่ปิวอ่ะนะครับนะแต่ฉันสงสัยอย่างหนึ่งนี่นี่นี่ของจริงต้องเป็นอย่างนี้เว้ยไอ้เบื้อกนี่นี่นี่โอ้โห นะครับ บ้าบอนะ เอาละครับต่อมาเรามาเล่นอะไรกันฮาๆหน่อยนะครับนะผมจะลองเอานักคณิตศาสตร์นะครับโยนใส่มันเลยฟิสิกส์ฟิสิกส์หรือคณิตศาสตร์กูไม่รู้ว่ากูก็ลืมชื่อแล้วนี่โยนใส่มันเอาให้ล้อรถมันใหญ่ไปเลยนะครับนะนี่อุ้ยมันหลบว่ะมันหลบว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันหลบเก่งมันหลบเก่งว่ะแต่มันเริ่มขยายแล้วพวกเรารถมันเริ่มใหญ่แล้วนะครับนะอุ้ยดูรถมันเริ่มเทิมนะครับอ้าวอ้าวอ้าวยังไงอย่าจนเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับนะอย่าจนเคลื่อนที่ไม่ได้เลยนะครับโอ้โหมาทำอะไรกับพวกเราวะเนี่ยรถโอ้โหควบคุมดีจากรีโมทไม่ได้แล้วเนื่องจากโอ้โหตัวรถแม่งใหญ่กว่าล้อรถแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาขยายไปเรื่อยๆเอา เอานะครับมันจะ ใหญ่เท่าภูเขาแล้วเนี่ยตอนเนี้ยนะครับนะดูดินะครับเอาขยายไปเรื่อยๆ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่นะครับนะเอาละนะครับมาดูกันนะครับว่าพวกนั้นจะสามารถข้ามเส้นน้องดอจาก Squid game ได้หรือเปล่านะครับนะรถทั้ง14คันเอาละพวกเราพุ่งไป ไปแล้ว เอาละพวกเราพุ่งไปอย่าหยุดยั้ง สวยพวกนี้ครับพวกเรายิงเข้าไป โอ้โหอย่าให้มันข้ามเส้นมาได้พวกเราปล่อยเปิดหมัดไซตามะเดี๋ยวนี้ พุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไป ข้ามเส้นไหมครับนะตอนนี้น้องโกโกวานทำงานแล้วนะครับนะนี่นี่นี่ยิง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 โอ้ตายตายตาย ข้ามเส้นไปแล้วหนึ่งคนไว้ แต่ทำไมน้องโกโกวายังยิงอยู่นะครับนะลุมน้องโกโกวาแล้วเข้าเอา เครื่องกูแหลกแล้ว เรียบร้อยนะครับนะไม่มีใครสู้น้องโกโกวาได้นะครับตายหมดเลยไม่หมดแล้วนะครับนะน้องโกโกวาบอกว่าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่นะครับนะไอ้นี่ก็ทำอะไรวะเนี่ยนะครับยกมือขึ้นทำไมวะเนี่ยนะครับจะเต้นท่างัว เอาละนะครับต่อมาคณะเด็กแว้นนะครับที่อัปเกรดจากขับรถไถกลายมาเป็นขับรถสี่ล้อสุดเฟี้ยวเปิดประทุนนะครับนะจะต้องมาเจอกับนี่ผู้หยุดความเร็วของเด็กแว้นนะครับนี่มึงเจอแน่เอาละพวกเราเร็วเข้าก่อนที่มันจะมาถึงโอ้โหสร้างไม่ทันแล้วชิบหายโอ้โหนี่โยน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 ให้มันติดให้มันติดอย่าให้มันเคลื่อนที่นะครับมันเคลื่อนที่เร็วมากดูดิดูดิโยนยังไม่ทันเลยนะครับนะโอ้โหเละดูดิอ้าวแต่มันก็ลงกันเป็นก้อน ก้อนอุนจินะครับตะกี้ เอาล่ะเอาใหม่เว้ยนี่ต้องเอาตรงนี้ อยู่ประมาณตรงนี้นี่อันนี้นั่นถึงจะพอเหมาะเอาล่ะผมว่าบูโรยเป็นขับมาแล้วพวกเราโยนอะไรสักอย่างแล้ว ยึดให้ได้ยึดพวกมันติดแล้วกาวดักหนูเฮ้ยพวกนี้บอกโอ้ไม่เนาะพวกเราติดอะไรกันรถเราเคลื่อนที่เร็วมากแต่ทำไมเราติดได้นะครับ โยนเข้าไปพวกเราโยนเข้าไปโยนเข้าไปนี่อย่าให้มันเข้ามานี่มันเจอลูกบอลเหนียวหนึบของพวกเราไปแล้วนี่มันขับมาไม่ได้แล้วแหละนี่ให้มันติดไว้ นี่รอติดไอ้นี่รอติดเคลื่อนที่ไม่ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับตายไปดินะครับหมายถึงว่าทีมเรานะตายนะทีมคริสต์มาสนะครับตาย เอาละครับต่อมาเจอ God Speed นะครับดูซิว่า God Speed เร็วแค่ไหนนะครับฟิวโอ้โหชนทีอันนึงแตกไปแล้วนะครับนายพวกนี้ตามแทบไม่ทันโอ้โหพวกเราหามันไม่เจอเลยโอ้แต่พวกมันก็เสร็จเราเพราะว่าเรามีหมัดไซตามะยังไงล่ะนะครับไม่ว่าคุณจะอึดขนาดไหนคุณเจอหมัดไซตามะคุณก็ตายหมดนะครับนะซึ่งไอ้พวกนี้แม่งมีกันหมดแต่ประเด็นก็คือเลือดมันน้อยเป็นข้อดีข้อเสียกันไปนะครับหักล้างกันนะฮะมีตีแรงก็ต้องมีเลือดน้อยอะไรอย่างนี้นะครับต่อมาเจอวอรี่อาเรนดูนะครับน่าจะเป็นยังไงมาแล้ววอรี่อาเรนนะครับเร็วที่สุดในเกมผมบอกเลยตัวนี้ โอ้โหดูฟิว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 พวกเรามองมันไม่ทันแล้วไอ้ตัวนี้มันเร็วมากฟิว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 โอ้โหมันชนเราทีนึงแล้วมันก็จากไปเฮ้ยกลับมาเดี๋ยวนี้มาให้เราตบหัวหน่อยสักทีนึงนะครับนะไปแล้วนะครับวอรี่อาเรน ไม่ให้จับตัวอะไรทั้งสิ้นนะครับนะโอ้โหพวกนี้ถึงกับคลั่งนะครับนะโอ้แกฆ่าครอบครัวฉันโอ้แม่งเอ้ยนะครับ มาเอาละครับต่อมาเจอกับแก๊งปลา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 นานานานะครับมินเนี่ยนบอกมินเนี่ยนจะขยายใหญ่เอจะขยายพวกมันนะครับเอ้ยรถขนาดนี้หว่านะครับโอ้โหโดดไปดิโลดไปดิโลดไปดิโลดไปดิเป็นไงโอ้โหกลายเป็นรถเล็กนะครับที่มีล้ออันเบิ่มเทิมนะครับนะ <laughs> เงาดิโอ้โหโอ้โหรถแม่งถึงกับข้างกันเลยทีเดียว ตะกี้ผมเอาน้อยเกินไปแล้วผมก็เอาลบด้วยต้องเอาบวกนะครับดูดูดู โอ้โหพวกเราโอ้โหดูหมัดไซตามะก็ขยายขึ้นด้วยนะครับนะดูดูโอ้ยเครื่องกูแหลกเครื่องกูแหลกช่วยด้วยช่วยด้วยกูอยู่ไหนวะเนี่ยแล้วกูทำไมกูขึ้นไปไม่ได้กูเป็นเทพเจ้าข่อยนะเนี่ยเก่งใจกูบ้างโอ้กูขึ้นไปไม่ได้หามุมกล้องไม่เจอนะครับโอ้ยรถนะครับนะหลายคันตกเต็มฟ้าเลยเว้ยเฮ้ยดู นะครับ โอ้โหอะไรกันวะเนี่ยนะฮะนี่มันคือสุดยอด epic รถโอ้โหเต็มไปหมดนะครับเพราะไอ้แก๊งปาปาปานานานาแหละนะครับนะดูดิดูดิดูดินะครับนะโอ้ไอ้พวกปาปานานาบอกโอ้ใครยังอยู่วะเนี่ยมีใครยังอยู่อีกไหมอยากขยายรถอีกไหมโอ้โหดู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 นะครับนะไอ้พวกนี้บอกกูยอมแพ้แล้วนะครับมึงมาขยายรถกูทำไมนะครับนะ ไม่นะแกมาขยายรถฉันทำไม ดูดินะครับ เอาละครับงั้นตัวต่อมาเจอกับเจนอสเจนอสบอกโอ้พวกแกก็จับคนเหมือนกันเหรองั้นเจอฉันอ๋อไอ้พวกไซบอร์กนี่ใครส่งแกมาพวกเราไม่มีใครส่งมานะครับนะพวกเราเล่นของพวกเราเองนะครับเอ้ยเอ้า เจนอสตายว่ะนะครับนะเพราะว่าโดนหมัด ของรถคันนี้นะครับหมัดไซตามะมันตีครั้งเดียวตายไงโอ้โหเจนอสพลาดท่าหน่อยนะครับนะ แต่ก็เก็บไปได้หลายคันนะครับ เอาล่ะท่านผู้ชมงั้นเจอเดดโนตคีระเวอร์ชั่นหัวเถิกนะครับนะ นะครับนะคีระบอกฉันจะจดชื่อแกชื่อแกไม่ชื่อว่าอะไรนะเฮ้ยมันไม่มีชื่อมันเป็นรถนี่หว่า แต่คีระว่าไงนะครับคีระก็ตายว่ะนะครับเอ้าไม่ตายนะครับนะคีระบอกฮู้ฉันเขียนชื่อมันได้นะฉันดูที่ทะเบียนรถก็ฆ่ามันได้ไม่ใช่แค่จะต้องมีแต่ชื่อคนเท่านั้นฉันก็เขียนทะเบียนรถได้มันก็ตายเหมือนกันนะครับเฮ้ยสุดยอดว่ะ เอาละครับต่อมาเจอกับแก๊งยมบาลนะครับซึ่งตอนนี้ยมบาลกูกลายเป็นอวตารไปแล้วนะครับนะ ตัวสีฟ้ากันใช่นะครับนะไอ้นี่บอกโอ้ก็เพราะว่าแกจัดฉันมาให้อยู่สีฟ้านี่ตัวฉันก็ต้องสีฟ้าสีบ้านะครับเอาล่ะมาดูกันนะครับว่าจะสู้กับแก๊งรถได้หรือเปล่ายมบาลลุยนะครับมาแล้วพวกมันขับรถมาแล้วระวังด้วยมันตีครั้งเดียวตายฉันจะใช้โอ้โหสมุดคัมภีร์บัญชีหนังหมาจับตัวมันไว้นี่นี่นี่จับตัวมันไว้นี่นี่นี่โอ้โหโอ้โหมันทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยเอาวิญญาณรถนะครับมาเอาวิญญาณรถออกมาว่ะนะครับโคตรเฟี้ยวนะครับที่จริงมันเป็นความกลัวนะครับแต่ความกลัวแม่งเคลื่อนที่เฉยดูดิผมไม่เคยเห็นความกลัวเคลื่อนที่เลยนะท่านผู้ชม ดูดินะครับผมไม่เคยเห็นนะเนี่ยท่านผู้ชมแล้วจบกันไปที่ตัวสุดท้ายนะครับนะพลังหยุดนิ่งไม่ไหวติงฉันคืออาชัดชอดโฮโฮโฮแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเลือดฉันเป็นล้านมาเลย อ้าวเฮ้ยอะไรวะอ๋อมันเจอบัตรไซตามะนะครับตายเลยนะครับนะ ผู้หยุดนิ่งไม่ไหวติงของเรานะครับเรียบร้อย ท่านผู้ชมงั้นเจอหมอผีสไปเดอร์แมนนะครับเผื่อจะล็อกตัวมันไว้ได้นะครับไอหมอนี่นี่นี่ล็อกมันไว้พวกเรานี่นี่โอ้มันติดแล้ว
โอ้ฉันเคลื่อนที่ไม่ได้ช่วยด้วยโอ้
อ้าวยังเคลื่อนได้ไหมครับว่าไงวะเนี่ยเอาเชือกใหญ่เอาไม่อยู่เว้ยเฮ้ยนี่โอ้โหโอ้พวกเรา ทำไมเราทำมันไม่ได้พวกเราล็อกมันไม่ได้นะครับนะโอ้โหนะครับไอรถผีสิงคันนี้ เอาไม่อยู่เว้ยเฮ้ยนะครับโอ้โหจะเร็วขนาดไหนนะครับโอ้โหก็ยังเคลื่อนที่ได้นะครับโอ้โหดูมัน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  สงสัยนะต้องหนีแล้วแหละวิ่งเหนียวตัวรอด ตายนะครับนะ โดนชนกันเลยทีเดียวนะครับ ไปแล้วนะครับนะอ้าวกลายเป็นคนขี่รถแทนซะงั้นอ้าวยังไงวะน่ะ เอาละนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ต้องจบไปเท่านี้นะในการเล่น ขับรถสุดเจ๋งนะครับนะ ไปด้วยกันนะครับนะกลายเป็นคนขี่รถซะแล้วนะครับ ก็บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บฝันดีลาก่อน